สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำอาหารจอร์เจียกันบ้างนะคะ เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้าง ตัวแรกนะคะ เห็ดแชมปิญองพระเอกของเรานั่นเองนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกขนาดที่มันใหญ่ ๆ แล้วก็ขนาดเท่าๆกันนะคะ เวลาสุกจะได้สุกแบบพร้อมกันค่ะ ต่อมาเป็นเนยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครใช้เนยจืดให้เติมเกลืออีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องค่ะ ตัวเอกอีกตัวหนึ่งก็คือชีสนะคะ สูตรดั้งเดิมใช้ชีสจอร์เจียที่ชื่อว่าซูลูกูนีนะคะ แต่ว่าที่ไทยใช้ตัวชีสมอสซาเรลล่าก็ได้ค่ะ เครื่องเทศก็ใช้แค่พริกไทยนะคะ เป็นเม็ดก็ได้เป็นผงก็ได้ค่ะ แล้วก็ผักชีลาวกับใบพาสเล่ไว้ตกแต่งค่ะ วิธีทำนะคะ เอาเห็ดแชมปิญองนะคะ ไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างแบบเบามือที่สุดนะคะ ยังไม่ต้องดึงโคนหรือว่าขาออกนะคะ จากนั้นให้ใช้ผ้าขนหนูหรือว่าทิชชู่นะคะ ซับให้แห้งดีเลยนะคะ จากนั้นใช้มีดนะคะ ควักนะคะ หรือว่าใช้มือนะคะ ดึงออกมาให้มีรูแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ทำให้หมดเลยทุกดอกเลยนะคะ เมื่อเห็ดของเราพร้อมแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดเนยนะคะ เป็นชิ้นแบบลูกเต๋านะคะ ขนาดพอดีกับรูนะคะ ลงไปในเห็ดแบบนี้นะคะ ทุกดอกเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เอาพริกไทยนะคะโรยลงบนหน้าของเห็ดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมเตาอบไว้ที่อุณหภูมินะคะ 200 องศานะคะ ก่อนเข้าอบสักประมาณ 5 นาทีค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดเข้าไปอบนะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็ถาดนะคะที่ใช้อบก็อย่าลืมทานะคะ เนยหรือว่าน้ำมันนะคะ ให้ทั่วถึงค่ะ แล้วก็อบนะคะ 10-15 นาที เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ ให้ดึงออกมานะคะ จะมีกลิ่นหอมน่าทานมากแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเรายังมีอีกวัตถุดิบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือชีสนะคะ ตัวชีสเนี่ยจะขูดหรือว่าจะตัดเป็นลูกเต๋าขนาดที่พอดีกับรูก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ยัดลงไปในเห็ดนะคะ ให้พูนๆเลยก็ได้ค่ะ บางคนเขาก็ใส่แบบล้นออกมาเลยนะคะ ใครที่แบบชอบแบบชีสเยิ้มๆนะคะ จากนั้นเหมือนเดิมนะคะ เอาเข้าไปอบอีกสักประมาณ 10-15 นาทีเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้มันจะสุกหรือไม่สุกก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเห็ดเหมือนกันนะคะ ถ้าเล็กก็ประมาณ 10 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใหญ่ก็ให้ครบ 15 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อสุกแล้วนะคะ ให้เอาไปจัดจานนะคะ ให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ ตกแต่งด้วยใบพาสเล่ผักชีลาวนะคะ สามารถทานเป็นอาหารว่างหรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อยก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบอาหารรัสเซีย ยูเครน เบลารุส จอร์เจียนะคะ หรือว่าอาหารแบบประเทศโซเวียตเก่านะคะ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ